สวัสดีครับวันนี้มาพูดกันถึงเรื่องความทุกข์ของคนรวย ความทุกข์ของคนจนนั้น ไม่น่าจะมีข้อโต้แย้งอะไรนะครับเพราะว่าความจน นั้น นำทุกข์มาให้ มีพระบาลีว่าทริทิยังทุกขังโรเก ความจนเป็นทุกข์ในโลก และความจนนี้มีทั้งจนทางร่างกายกับจนทางจิตใจนะครับ ความที่จะทำให้จนได้นั่นคือความไม่พอ ดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า ความไม่พอใจจนเป็นคนเข็น พอแล้วเป็นเศรษฐีมหาศาล จนทั้งนอกจนทั้งในไม่ได้การ เร่งคิดอ่านแก้จนเป็นคนพอ จน นะฮะ เป็นสิ่งที่ไม่มีใครต้องการ อย่างเช่นเขาบอกไว้ว่า จนกายนะจนทรัพย์ จนใจนะ จนทรัพย์เนี่ยไม่มีเงินใช้จนใจแล้วก็ไม่มีทางออก จนปัญหา จนตรอก อย่างหมานะหมาจนตรอกเนี่ยเป็นคำภาษิต ยังไงก็ต้องสู้นะฮะ เพราะฉะนั้นความจนนี่ไม่มีใครต้องการแน่นอน ดังที่ท่านกล่าวไว้ที่ผมยกมาแล้วว่าทริทยังทุกขังโรเกความจนเป็นทุกข์ในโลก นะครับ แต่ถึงจะจนอะไรก็ตามอย่าจนสติปัญญาอย่าจนใจ เมื่อไม่จนใจแล้ว ก็จะหาทรัพย์หาสมบัติมาได้แน่นอน ยิ่งไม่จนสติปัญญา ก็จะไม่จนทรัพย์สมบัติ พูดถึงเรื่องความจน ทุกข์ของความจน ความทุกข์ของคนจนนั้นไม่มีปัญหานะฮะ เพราะเป็นที่ทราบกันดี นะครับแต่ว่าความทุกข์ของคนรวยนี่ อันนี้นะครับเป็นเรื่องที่จะพูดกันวันนี้นะครับ ว่าความทุกข์คนรวยนี่ไม่น่าจะมีความทุกข์นะครับ แต่บอกไว้แล้วนะครับ คำว่ารวยเอาอะไรเป็นเครื่องวัด นะครับถ้าเอาวัตถุเป็นเครื่องวัด บางคนบอกมี100 ล้านนี่ฉันก็รวยแล้วพอแล้ว บางคนบอกมี1 ล้านนี่ก็รวยแล้วพอแล้ว10 ล้านก็พอแล้ว20 30บางคนบอก100 ล้านก็พอแล้ว แต่บางคนบอก100 ล้านนี่ยังไม่พอนะครับ ต้องแสนล้านหมื่นล้าน เพราะฉะนั้นความ รวยนี่ ต้องการไม่เท่ากัน แต่ที่ผมยกอุทานธรรมนะฮะความไม่พอใจจนเป็นคนเข็นความไม่พอเกิดจากไหน เกิดจากวัตถุใช่ไหมครับ ร้อยล้านพันล้านนะไม่ใช่ครับ ความไม่พอเกิดจากใจถึงมือแสนล้านถ้าไม่พอก็ใจจน คือใจจนนะจนใจ ใจจนเป็นคนเข็นได้ในทางธรรมะสายตาของนักปฏิบัติธรรมเพราะไม่พอฮะ ไม่พอในที่นี้อาจจะหมายถึงมีตัณหากามตัณหาความอยากได้ภวตัณหาอยากมีวิภวตัณหาความอยากไม่มี จะสังเกตว่าบางคนมีเงินทองมากมายแล้วยังไม่พอมีนะอยากจะมีอำนาจ เดี๋ยวผมจะเจรไนทุกข์ของคนรวยนะบางคนมีทุกข์มาก ไม่รู้จะใช้เงินอย่างไรก็เอามาใช้เล่น การเมืองมั่งใช้ไปเที่ยวกลางคืนมั่งนะฮะบางคนมีเงินเที่ยวกลางคืนขี่รถ ใช้เรือสปีดโบ๊ทมั่งนะไม่มีเงินแล้วทำอะไรรวยฮะมีเงิน ก็ไปทำข้ออุบัติเหตุมั่งหรือว่า ไปเที่ยวกลางคืนแล้วก็ไปก่อวิวาท คนรวยทั้งนั้นแหละฮะบางคนไปอยู่ในผับในบาร์ ในคลับในเล้า โอ้ยคนมี100 200ไม่ไปเที่ยวไม่ได้นะคนรวยทั้งนั้นเลยครับไปเที่ยวงั้นแล้วก็อะไรฮะ บางคนเมามาเกิดอุบัติเหตุชนตำรวจตายก็มี นะฮะ นี่ก็คนรวย เราก็ ไปสปีดโบ๊ทไปกินไวน์กัน บนสปีดโบ๊ทนะครับ แล้วก็บางคนก็ชวนดาราไป นะไม่รู้จะเอาเงินไปทำยังไงฮะบางคนก็เป็นเส้นเป็นสายของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีเงินทั้งนั้นแหละครับอยากจะหาคลึงเคล้านะ เสียงเพลงเบาๆเหล่าบางๆนางดีๆแสงสีครึ้มๆฮะ คนรวยทั้งนั้นเลยที่จะทำอย่างนี้ได้นะครับสุดท้ายยังไงครับ มันก็พาให้ทุกข์ฮะ ต่อไปเรามาบางคนเขามีคู่มีโคมีผัวอยู่แล้ว ยังอยากจะได้เข้ามาเขาก็ไปสร้างบาปสร้างกรรมสร้างเวรเนี่ย ความทุกข์ของคนรวยนี่มันเกิดจากกรรมคือการกระทำของตัวเองไม่ต้องมีใครบันดาลไม่มีพระเจ้าคนไหนมาสร้างให้นะครับ ตัวเองคิดเองทำเองทั้งนั้นเลย พอมีเงินไม่รู้จะไปทำอะไรฮะ บางคนเอามาเล่นสนุก นะครับ ไปค้ายาเสพติดมั่ง หรือว่าใช้เงินในทางเบียดเบียนชีวิตคนอื่นมั่ง ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในทางที่ สนุกสนานโดยที่ไม่ได้นึกถึงจิตใจของคนอื่นของสัตว์อื่น ผมพูดอย่างนี้นะครับ คนรวย มันเป็นภาษาไทยเขามารวยเนี่ยฮะแต่จริงๆแล้วว่า จะมาจากรากศัพท์อย่างไรมาจากรอเรือวอแหวนยอยักษ์ แต่ผมคิดของผมเองนะฮะรวย ก็ระวยะนะครับ พูดอย่างภาษาบาลีนะฮะระวยะวยะแปลว่าเสื่อมฮะ เสื่อม รวยเนี่ยฮะรุจธาตุหรือว่ารุ่งเรืองก็ได้ เสื่อมรุ่งเรืองแล้วก็เสื่อมได้ระวยะนี่ฮะ เพราะฉะนั้นก็ ความรวย แต่ถ้าไม่พอ นะมีเงินแล้วยังไม่สุขนะครับแต่ถ้า ความทุกข์ของคนรวยนั่นก็คือใช้เงินไปในทางที่ เป็นอบายมุขเนี่ยอันนี้หลักสำคัญ จะสังเกตว่านะครับ บางท่านเป็นคนรวยมากแต่ไม่สามารถอยู่ในเมืองไทยได้ก็มีข่าวทุกท่านคนอาจจะรู้คนดัง นะครับ อันนี้ผมเคยพูดถึงความทุกข์ของดาราแล้ววันนี้มาพูดถึงความทุกข์ของคนรวย แต่ว่า เราพูดคนในความทุกข์ก่อนนะฮะแต่ความสุขก็มีได้เหมือนกันแล้วสุขนั้นน่าจะมีมากกว่าความทุกข์ด้วยซ้ำ ความสุขของคนรวยนี่น่าจะมีมากกว่าความทุกข์ของคนรวย ถ้า คนรวยนั่นใช้ความรวย ในทาง มีประโยชน์สร้างสรรค์แก่ตนเองและผู้อื่น บางคนนะฮะมีทรัพย์สมบัติ สร้าง ศีล บำเพ็ญศีลทำทาน สร้างประโยชน์สาธารณประโยชน์ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน โอ้อันนี้ผลงานที่ดีคือเจดีย์ที่เด่น แต่ว่า บางท่านนะฮะรวยไม่รู้จะทำอย่างไรฮะเก็บไว้ฮะ แต่ยังไงก็ตามไม่ผิดนะครับ เพราะว่า ทรัพย์เป็นเครื่องปลื้มใจนะฮะ ทรัพย์เนี่ยเป็นเครื่องมีทรัพย์สมบัติถึงไม่ได้ไปใช้นะฮะก็ครึ้มใจว่ามีทรัพย์สมบัติ ไม่ว่าจะเป็นสังหาริมทรัพย์ทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้เงินทองรถรา ของใช้นาฬิกาแหวนเพชร ทองนะฮะทองราคาขึ้นนะทุกวันนี้นะฮะ รถยวดยานพาหนะเนี่ยเป็นทรัพย์เคลื่อนที่ได้ แล้วก็อสังหาริมทรัพย์ทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้นะครับเช่น มีบ้านมีที่ดินเยอะๆบางคนมีที่เยอะมากนะ มีทรัพย์สมบัติมีสวนนะ บางคนมีสวนผลไม้สวนทุเรียนเงาะมังคุดนี่รวย ก็ครึ้มใจถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็ได้ทรัพย์ เพราะว่าสุขของคนนั่น ประการหนึ่งคืออัตถิสุขนะความสุขของการมีทรัพย์สมบัติ เมื่อมีทรัพย์สมบัติก็มีความสุขแล้วความสุขฆราวาส ผมก็พูดเลยนะครับความสุขฆราวาสสี่อย่างอัตถิสุขสุขอันเกิดจากความมีทรัพย์สมบัติไม่ว่าจะเป็นสังหาริมทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์ โภคสุข ความสุขของฆราวาสประการที่สองคือความสุขอันเกิดจากการใช้จ่ายทรัพย์ นะใช้จ่ายทรัพย์มีเงินเราก็สังเกตเป็นคนอยู่ในห้างนะฮะไม่มีใครมีทุกข์เลยนะฮะ พอได้ใช้เงินใช้ทองดูของที่จะซื้อนะฮะ คนจะทุกข์ก็คือคนไม่มีเงินที่จะซื้อของอ่ะนะ บางคนก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินก็ไปสร้างทุกข์ เหตุนะฮะอินาทนังทุกขังโลเกการเป็นหนี้ก็เป็นทุกข์ในโลกอีก แต่ถ้ามีแล้วโภคสุขได้ใช้จ่ายทรัพย์ก็เป็นความสุข ความสุขของคนประการที่สามคือ อันนั้นนะสุขความสุขอันเกิดจากการไม่มีหนี้ไม่มีหนี้ไม่มีสิน ก็เป็นสุข นะครับเศษหนี้ไม่ดีเลยนะที่ท่านกล่าวไว้ว่าสามเศษนะเศษหนี้เศษไฟเศษศัตรูนี่ ไม่ควรมีเศษเพราะมันจะลามมันจะก่อเชื้อให้ใหญ่ได้ ดังโครงโลกนิตว่าเศษหนี้เศษไฟไว้เชื้อฟืน เศษศัตรูยั่งยืนเช่นเชื้อ จักเจริญ10 วันคืนอย่ายิ่ง สามสิ่งอย่ารั้งเรื้อเศษให้จงสูญนะฮะ เพราะฉะนั้น การไม่มีหนี้ก็เป็นความสุขประการหนึ่งของคนแล้วความสุขประการที่สี่ของคนของฆราวาสเนี่ยนะฮะ ก็คืออนวัชสุขความสุขเกิดจากการทำงานที่ไม่มีโทษ งานที่ไม่มีโทษคืองานที่เป็นสุจริตนะฮะ ถ้าใครเกิดพลาดพลั้งเข้าไปอยู่ในวงการงานทุจริตงานมิจฉาชีพ ทุกข์แน่นอนฮะถึงจะได้เงินมาก็เป็นเงินร้อน เงินอาจจะจากความทุกข์ เป็นวัตถุ เป็นทรัพย์ที่ไม่บริสุทธิ์ ถึงจะไปทำบุญทำทาน ก็จะ เกิดไปทำที่พระดีก็ได้บุญกุศลนะแต่ว่า ขาดบกพร่องไปในทรงวัตถุทานนั้นไม่บริสุทธิ์ แต่ถ้าทำงานสัมมาชีพสุจริตงานที่ไม่มีโทษนั้นวัตถุทานบริสุทธิ์ ยิ่งตัวเองตั้งใจเป็นผู้บริสุทธิ์อีก ถวายพระผู้รับนะฮะไม่จำเป็นจะเป็นพระก็ได้ฮะ เรียกว่าปฏิคาหกผู้รับเป็นผู้บริสุทธิ์ก็ได้ผลมากเนี่ยความสุขของคน ที่ผมตั้งประเด็นว่า ความทุกข์ของคนรวยนี่ก็เพราะว่าข่าวในปัจจุบัน ที่มีข่าว ไฮโซกลุ่มหนึ่งนะฮะ ไปสปีดโบ๊ทก็ดี หรือว่าในยุคหนึ่ง ที่ว่าย่างสดกันในผับอ่ะเขาเรียกว่าเข้าดาวปีใหม่ เผอิญไปฉลองกันจุดพลุท่าไหนนะฮะร้องเพลงเข้าดาวปีใหม่ แล้วเกิดไฟไหม้ที่มาตายกันหลายสิบคน ย่างสดครับ ถามว่าคนที่จะเข้าในผับอย่างนั้นได้มีเงิน100 บาทเนี่ยเข้าไม่ได้ครับ ต้องรวยฮะ แต่สุดท้ายความรวยพายถึงชีวิตตายได้ นะครับความรวยความทุกข์ต่อไปเพราะว่าอาจจะต้องพูดถึงความทุกข์ของคนดังนะความทุกข์ของดาราเนี่ยได้พูดไปแล้วนะความทุกข์ของคนดังความทุกข์ของ แต่พูดตรงๆแล้วนะครับพูด ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไปนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับอันนี้มองอย่างปรมัตถธรรมนะฮะ หรือว่าปรมัตถสัจจะความจริงอย่างปรมัตถ์นี่แหละฮะ ในสายตาของพระอริยะ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ย มีทุกข์มีเหตุเกิดทุกข์ มีความดับทุกข์มีเหตุแห่งการดับทุกข์ เนี่ยถ้าเห็นทุกข์ก็คือเห็นธรรมประการหนึ่งแต่เห็นนี่ต้อง ทุกข์มีไว้ให้รู้ เหตุแห่งทุกข์มีไว้ให้ละ ถ้าเราเกิดไม่รู้นะฮะ ก็มีทุกข์ไว้มีไว้ให้รับไว้ให้เป็นทุกข์แค่นั้นเอง เพราะนั้นหลักธรรมะคำสอนที่ผมต้อง มาพูดนี้นะฮะ อาจจะเป็นทำนอง สอนสังฆราชก็ดีหรือว่าบวชศึกอยากสวดบวชอยากร้องเพลงบางคนก็บอก ศึกอยากสวดบวชอยากร้องเพลง หรือว่า อะไรอ่ะ พูดไปทำนองที่ พูดวินัยขัดใจพระพูดธรรมะขัดใจโยมอะไรนะ อันนี้ไม่ใช่อะไรจะอวดรู้สอรู้อะไรนะครับแต่ว่า อยากจะบันทึก เพราะผมก็เห็นว่าสื่อบันทึกวิดีโอนี้นะครับ มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราจะบันทึกอะไรต่อมีอะไร นะครับเพราะว่าในยุค Thailand 4.0 ความรู้บนฐานเทคโนโลยีนี้ เราอยากจะรู้อะไรผมก็ได้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนี้นะฮะ ตอนผมไปสอบใบขับขี่รถจักรยานยนต์รถยนต์นะฮะผมดู YouTube เนี่ยนะฮะ ดูวิดีโอดูจนจำได้สอบครั้งเดียวผ่านเลยฮะทั้ง3ท่า ถอยเดินหน้า10 เมตรถอยหลัง10 เมตรนะ เทียบห่างจากฟุตบาทไม่เกิน25 เซนติเมตรหรือว่าถอยหลังเข้า2ผมดู YouTube จำได้สอบครั้งเดียวผ่านเลยครับไม่ได้ไปอบรมที่ไหนด้วยเนี่ยได้ความรู้นี่เป็นต้นนะฮะ เมื่อได้รับแล้ว มันก็เอาเข้าแล้วก็ต้องเอาออกชีวิตเราเนี่ยไม่พ้นจากการเข้าการออกนะถ้าพ้นจากเข้าออกก็คือตายนะฮะเช่นลมหายใจนะ เราใครเข้าอย่างเดียวไม่หายใจออกหรือจะหายใจออกอย่างเดียวไม่หายใจเข้าก็ตายแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นเมื่อรับความรู้เอาเข้าแล้วก็ต้องคายออกมั่ง เนี่ย ไอ้สิ่งที่ผมจะคายออกมาเนี่ยที่เคยเอาคายออกมาก็เป็นสิ่งที่เราได้รับรู้เช่นได้รับคำสอนพุทธศาสนาซึ่งผมได้ อยู่ในเพศบรรพชิตถึง18 ปีเป็นเณร9 ปีพระ9 ปีเป็นเปรียญธรรม7ประโยคหรือว่าเปรียญเอกนะแต่ไม่ถึงเอกอุดมคือไม่ถึงเปรียญธรรม9ประโยคนะฮะ ผมเปรียญธรรมแค่7ประโยคแล้วก็เปรียญเอกสามัญ เอกธรรมดาก็ได้เอกปฐมแล้วกันเปรียญธรรม7ประโยค ก็เรียนรู้ข้อธรรมะ แล้วก็เห็นประโยชน์ นะครับแต่การที่จะพูดไปเขาจะเห็นอย่างที่เราเห็นไหมเนี่ย มันก็อยู่ที่ผมพูดลำดับเรื่องหรือว่ามี หลักการพูด ที่ให้เขาเข้าใจได้ง่ายไหมบางทีเรารู้นะฮะ นะแต่เราจะไปโทษคนที่เขาฟังแล้วไม่เข้าใจมันไม่ได้มันอยู่ตรงโทษเตือนตัวเองนะอัตนาจนทยตนัง จงเตือนตนด้วยตนเองนะตนเตือนตนของตนให้พ้นผิดตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือนตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือนตนจะเจนใครจะช่วยให้ป่วยการ พูดไปเขาไม่รู้ อย่าขู่เขา ว่าโง่เง่างมเงอะเสิร์หนักหนาตัวของเราทำไมไม่โกรธาว่าพูดจะให้เขาไม่เข้าใจนี่สำคัญตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมจะต้องมาฝึกพูด พูดฝึกพูดเท่านี้นะฮะ อย่างที่กล่าวไปแล้วบางทีก็พูดวินัยก็ไปขัดใจพระพูดธรรมะก็ไปขัดใจโยมแต่คำว่าขัดอันนี้ไม่ใช่ไปขัดขวาง ทำให้ขัดเคืองไม่ใช่แต่เป็นการขัดทำให้เงา บางทีพูดคติธรรมะพูดพระวินัยเนี่ยฮะก็พูดตามหลัก ก็จะเป็นเครื่อง พูดตามหลักไว้ไหมฮะถึงจะทำไม่ได้ก็ยังมีหลัก ถ้าเราไม่ทิ้งหลักนี่มันเหลวเลยนะฮะ ไม่หลักปักเลนเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นมีหลักดีพูดธรรมะเกิดไปขัดใจโยมพูดธรรมะเรื่องต่างๆ มันเขาก็จะสวนกลับกันมาว่าเอาแล้วแกทำได้มั้งไหมเนี่ยพูดเนี่ย แต่ ผมก็ยึดคติบุญกุศลนะฮะ ขอธรรมเทศนาใหม่บุญที่เกิดจากการให้คติธรรมนั่นแหละ เพราะว่าชีวิตอยู่ได้โดยบุญ นะฮะไม่ว่าจะเป็นทานศีลเนคขมะนะอาทานนามัยบุญไปด้วยการให้ทานศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนานะยังมีอปจายนะมัยบุญสำเร็จด้วยการอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มีสามประเภทนะฮะชาติวุฒโธเจริญโดยชาติเช่นบางคนอายุน้อยกว่าเราแต่เกิด อย่างเช่นพระ สถาบันพระมหากษัตริย์ ท่านประสูติมาวันแรกเนี่ยเราก็ต้องเชิดชูเรียกว่าท่านเป็นผู้เจริญโดยชาติ นะแล้วก็วัยวุฒโธผู้เจริญโดยวัยคนที่อายุแก่กว่าเราเกิดก่อนเราก็เป็นที่เราต้องอ่อนน้อม แล้วก็คุณวุฒโธผู้เจริญโดยคุณสมบัติอย่างเช่นพระภิกษุสามเณรนะอายุน้อยกว่าคนนะแต่ท่านอยู่ในศีล10เณรศีล10พระ227มีคุณสมบัติแล้วก็อ่อนน้อมเป็นบุญ นะครับแล้วก็ไวยาวัจมัยบุญสำเร็จโดยการขวนขวายในกิจที่ชอบอย่างนี้ถือว่าผมอาจจะขวนขวายในกิจที่ชอบได้ที่พูดเนี่ย บางทีก็พูดผิดไปท่านก็คิดว่าเป็นครูแล้วกันเรียกว่าผิดเป็นครูนะติเพื่อก่อยอเพื่อสร้าง โรคธรรมนินเธอสรรเสริญนินทานฮะคำพูดเนี่ย ผมยอมรับฟังฮะติเพื่อก่อยอเพื่อสร้าง บุญมีหลายประเภทนะ10ประการเลยนะฮะ ธรรมเทศนามัยธรรมสวนามัยปฏิทานามัยการให้ส่วนบุญก็ได้บุญกลับมาปัตตานุโมทนามัยการอนุโมทนาส่วนบุญก็ได้ส่วนบุญ ที่จุดชุกรรมการทำความเห็นให้ตรงนี่ แล้วว่าธรรมสวนามัยบุญด้วยการฟังธรรมธรรมเทศนามัยบุญด้วยการแสดงธรรมเนี่ย ให้คติเนี่ย เป็นบุญกุศลนั่นเลยเนี่ยที่พูดเนี่ยคือหวังบุญกุศลไม่ได้หวัง ชื่อเสียงอะไรชื่อเสียงเนี่ยมันก็ แต่จริงๆแล้วนะฮะถ้า รู้อะไรแล้วไม่พูดนะ มันก็ไม่ดัง การพูดเนี่ยทำให้ดังนะ พออยู่ในใจมันก็ดังอยู่ในใจนะพูดออกมามันดังข้างนอกคนอื่นได้ยินด้วยถ้าอยู่ในใจยังไม่ได้ยินนะ เหมือนคนจะรับศีลนะฮะ หลวงพ่อองค์หนึ่งให้ศีล ให้ไปเรื่อย สักพักท่านก็เงียบกริบเลย ต้องก็ถามโยมมาโยมหลวงพ่อท่านก็ไอ้โยมก็สงสัยหลวงพ่อให้ศีลหลวงพ่อลืมไม่ทำไมนิ่ง แล้วถามว่าโยมรับหรือยังหลวงพ่อถาม โยมก็บอกว่าโอ้ ผมรับแล้วครับไม่ให้ได้ยินเสียงเลยแหละไม่เห็นได้ยินเสียงเลยหลวงพ่อถามกลับไปอีก โยมก็บอกว่ารับในใจอ่ะ ข้าก็ให้ในใจเหมือนกันเนี่ยมันก็เลยรับศีลในใจให้ในใจกันนี่แหละเพราะฉะนั้นอันนี้แหละฮะ รับศีลอะไรสมาทานออกเสียงดังเหมือนกันการพูดเนี่ยถ้าอยู่ในใจก็ไม่ดังนะพูดก็ทำให้ดัง ทำให้ดังถึงคนอื่นด้วย ถ้าไม่พูดอยู่ในใจเนี่ยต้องคนต้องได้อภิญญาถึงจะรู้ใจกันนะฮะ ได้ปรจิตวิชารู้ใจผู้อื่นนี่เจโตปริยญาณเนี่ยรู้ใจผู้อื่นได้ แต่ถ้าเราปุถุชนธรรมดาแล้วไม่ได้ญาณได้ฌานอะไรเนี่ยฮะ เราก็ไม่รู้ใจไม่ต้องพูด เราต้องพูดถึงจะรู้ ถ้าพูดอยู่กันโดยไม่พูดกันเหมือนกับอยู่กันแบบสัตว์เดรัจฉาน ต้องพูดถึงจะรู้แต่ต้องพูดวิธีพูด ก็ต้องพูดสร้างสมานสามัคคีพูดให้เกิดประโยชน์พูดสาระ แล้วพูดความจริง นะ แต่บางทีเหมือนกันคนที่ไม่พูดว่าจริงพูดแล้วมันอะไรแตกแยกทุกทีก็มีเหมือนกัน พูดแล้วเท่าไรไม่แต่เรื่องไม่มีเรื่องจริงเลยพูดเท่าไรก็ท่วมทุ่งเลย ไม่มีสาระเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดว่า พูดอย่างไรให้เกิดประโยชน์ ผมก็ ศึกษามาตั้งแต่เป็นสามเณรเป็นพระนะแต่จริงๆเป็นคนขี้อายนะครับถึงต้องมาพูดคนเดียวอย่างนี้นะพูดต่อหน้าชุมชนนี่ก็อีกแบบหนึ่ง แต่พูดคนเดียวนี่ก็ มันก็ไม่มีบรรยากาศคนฟังเราก็ถือว่าเราต้องสร้าง อารมณ์สุนทรีในจิตใจบางทีต้องเสกใจของเราว่ามุนินทวัฒนัมภูชาคัพพะสัมภวะสุนทรีปานินังสนังวานีเมหังปิญญตัมมนัง แปลเป็นภาษาไทยว่าพระวาณีคือพระสัทธรรมอันงดงามสมภพในห้องแห่งบงกฎก็คือพระโอษฐ์ของพระจอมมุนีเป็นที่พึ่งแห่งปณชาติทั้งหลาย โปรดยังใจของข้าพเจ้าเอิบอิ่มเทินพยายาม เรียกว่าเสกใจตัวเองให้ สุนทรียภาพในสัจจะ เมื่อเราจะพูดสัจจะ เราก็ต้องทำใจให้แสวงหาสัจจะคือความจริง ในโลกนี้มันมีความการหลอกเยอะนะฮะ ที่เขากล่าวไว้ว่าผีหลอกคนไม่จนเท่าไรแต่คนหลอกใครบรรลัยทุกทีเนี่ยมันจะมีเรื่องหลอกๆเยอะไม่ต้องกลัวทุกคนชอบดูละครดูหนังใช่ไหมเรื่องหลอกทั้งนั้นนะฮะเรื่องหนัง บางคนน่ะลิเกนะแสดงเป็นบทบาทเป็นพระมหากษัตริย์บ้างเป็นเจ้าบ้างก็คือคนธรรมดานะอ่ะนางเอกพระเอกแสดงเป็นนั่นน่ะสุดท้ายแล้ว มันเรื่องสมมุตินะทุกคนชอบดูละครเนี่ยทุกคนเรายินดีในเรื่องหลอกๆในเรื่องเนี่ย <laughs> ใจมันนึงชอบหลอกๆเพราะไอ้เรื่องความจริงนี่ไม่ต้องการนะครับความจริงคือสัจจะปรมัตถสัจจะความจริงแต่เราอยู่ในโลกนี้แหละเราต้องเรียนรู้ทั้งสมมุติสัจจะจริงโดยสมมุติเส้นชื่อ ชื่อคนชื่อสถานที่ชื่อประเทศจังหวัดเนี่ยคนรู้สมมติสัจจะเยอะๆจริงโดยสมมติก็ถือว่าเป็นนักปราชญ์บัณฑิตได้ แต่ต้องรู้ปรมัตถสัจจะความจริงโดยปรมัตถ์ด้วย ถึงจะอยู่ในโลกมีตาสองข้างแล้วผมพูดเรื่องความทุกข์ของคนรวย ผมก็โยงมาหาธรรมะ เพราะทุกครั้งที่พูดเนี่ยทิ้งธรรมะ ทิ้งคติไม่ได้ สุภาษิตเป็นเครื่องกล่อมจิตอย่างดีผู้ใคร่ความดีย่อมไม่ทอดทิ้งคำสุภาษิต นะครับ สวัสดีครับ